Ford Ranger Double Cab สองจุดสอง XLT hirider เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบสาม โปรโมชั่นของเราที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ รถกระบะ สี่ ประตูเกียร์ออโต้สภาพสวยมาก ๆ เลยค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำ ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้า airbag เกียร์ออโต้ เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม AUX แล้วก็ ซี ดี ฟรีดาวน์จัดได้เต็มอยู่ที่เครดิตของผู้เช่าซื้อส่งเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาท คนซื้อได้รับรวมอยู่ที่ หมื่นสี่พัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ น่าใช้มาก ๆ เลยนะคะ มาทดลองขับดูได้ค่ะ เครื่องช่วงล่างทุกอย่างสมบูรณ์หมด ขนของได้เยอะเลยนะคะ มีแม็กไลเนอร์พร้อมเลยค่ะ น่าใช้ด้วยเครื่อง สองจุดสอง สี่ สี่ ดีเซลค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ